มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องวันนี้ทางช่องก็จะพามาพบกับเมนคนสวยของเรา วันนี้เมนคนสวยของเรา เราก็จะพามาพบกับความน่ารักสดใสของเมนคนสวยน้องที่สาวริธิสานะคะ น้องก็มาไลฟ์สดประจำในช่อง ทางแพลตฟอร์มต่อๆนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้กับน้องทิสากับทางช่อง ซึ่งเราก็จะ คอยติดตามผลงานของน้องทิสามาให้กับ FC ได้รับชม วันนี้เรามาชมความน่ารักของน้องทิสากันเลยนะจ๊ะ เพราะว่าน้องทิสามาไลฟ์สด ก็มีอิริยาบถน่ารักน่ารักมาฝากค่ะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปเกี่ยวกับดาราวันนี้เราพามาพบกับความน่ารักสดใสของน้องทิสาเมนคนสวยเราจ้า
เมอร์ไง วันนี้ไม่มีถ่ายละครหรอ วันนี้ไม่ได้ถ่ายค่ะ แต่วันนี้แอบมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าสัปดาห์นี้ที่ถ่ายละครไม่น่าจะมีเวลาไลฟ์กับทุกคนเลย เพราะสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายที่ทะเลกันแน่นๆเลยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ มีกับทุกซีนแทบไม่ได้พักเลยนะคะ หมายถึงว่าอะไรไปดูคนเดียวหรืออะไร ไปดูคนเดียวเฟี้ยวจะตาย ได้ทุกคนต้องเข้าใจสิว่าบัตรคอนเกาหลีอ่ะ ก็คือกดบัตรยากเด้อ เอาภาพมาลง IG บ้าง เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าไงนะ ถ้ากด ใช่ไหมคะคือใครไปคอนเกาหลีทุกคนจะเข้าใจว่ากด1คน มันง่ายกว่ากด2คนกด3คนกด4คนอย่างเงี้ย ก็เลยต้องถามเพื่อนให้แน่ใจก่อนว่าใครจะไปพร้อมกันบ้างนะคะ ชอบหายเงียบเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคน จ้างร้านกดเลย เอาจริงๆยังไม่เคยจ้างนะคะให้แบบ เพื่อนๆช่วย อุ๊ยเดี๋ยวเราต้องไปล็อกคิวเพื่อนไว้ก่อน